What's up ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับ Sneaker Me อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของ Nike Dunk นะครับ ผมจะเอารองเท้า Nike Dunk นะครับที่ผมมีทั้งหมดนะครับ มาโชว์ให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าผมมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับ Nike Dunk ที่ผ่านมานะครับ Nike Dunk เป็นกระแสตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบเก้า นะครับ จนมาถึงปี สองพันยี่สิบ นะครับ ถึงปัจจุบัน แล้วก็ราคาของ Nike Dunk SB นะครับ ค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูนะครับ ว่าผมมี Nike Dunk คู่ไหนบ้างนะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ เรามาดูกันคู่ที่หนึ่งนะครับ หรือคู่แรกนะครับ ก็คือ Nike Dunk SB นะครับ ซึ่งมาในธีมของ Bearbrick นะครับ หรือว่า Medicom Toy ตัวนี้นะครับเป็น Nike Dunk SB รู้สึกจะเป็นตัวที่สองนะครับที่ผมมีตัวแรกผมขายไปแล้วนะครับ ตัวแรกเป็นตัว Nike Dunk SB Blue Furry นะครับ ซึ่งตัวนั้นผมขายไปแล้ว คราวนี้ไอ้นี่เป็นตัวที่สองที่ผมมีนะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นตัวเดียวที่ผมมีครับสำหรับ Nike Dunk SB นะครับ ก็คือตัว Nike Dunk SB Medicom Toy Bearbrick ตัวนี้นะครับ detail ของตัวนี้นะครับผมผมว่ามันสวยมากเลยครับ มันเป็นขนสีดำนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของ Medicom Toy นะครับ เป็นตัว Bearbrick แล้วก็ตัว insole นะครับ ก็ insole ก็จะสวยเลยครับ เป็นลายหมี Bearbrick นะครับสำหรับรายละเอียดนะครับ อาจจะมาพูดกันในคลิปต่อๆไปนะครับ เวลามารีวิวคู่นี้กันนะครับ ความสบายในการใส่นะครับ คู่นี้นะค่อนข้างที่จะใส่และสบายเท้ามากครับ ค่อนข้างที่จะแบบเข้ารูปกับเท้านะครับสำหรับ Nike Dunk SB นะครับ ซึ่ง Nike Dunk SB นะครับ เป็นรองเท้าที่เขาทำขึ้นมานะครับ เพื่อให้เหมาะแก่การเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับ SB ย่อมาจากสเก็ตบอร์ดนะครับ ฉะนั้นนี่ก็เป็นหนึ่งใน Nike Dunk ที่ผมมีนะครับ Medicom Toy Bearbrick เพื่อนๆคิดว่าไงครับ สามารถที่คอมเมนต์แชร์ได้นะครับ นี่ครับเย้ไปดูคู่ต่อไปกัน คู่ต่อไปนะครับ คู่ที่สองนะครับ ที่ผมมีก็เป็น Nike Dunk Rubber นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นงาน collab กันนะครับ ระหว่าง Nike Dunk กับตัว Off-White นะครับ ซึ่งใน collection นี้นะครับ จะมีทั้งหมด สาม สี ผมได้มาสีเดียวคือสีเหลืองนะครับ ก็ผมว่าค่อนข้างที่จะสวยนะครับ แต่ว่ารองเท้าตัว rubber ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะหนัก น้ำหนักมันหนักกว่าตัว SB ปกตินะครับ ความรู้สึกของผม ซึ่งตัวนี้ผมยังไม่ได้ใส่เลยนะครับ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยครับ Nike เพิ่งส่งมาถึงนะครับ ผมคิดว่าก็ค่อนข้างสวยเหมือนกันนะครับ เป็นสีเหลืองหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัดด้วยตัว zip tie สีแสดนะครับ และนี่ก็คือ Nike Dunk คู่ที่สองนะครับของผมที่ผมมีนะครับ ก็ Nike Dunk Rubber นะครับ Off-White เย่ University Gold สำหรับคู่ต่อไปนะครับ คู่ที่สามนะครับ ก็เป็นคู่สุดท้ายที่ผมมีครับ เพราะตอนนี้ Nike Dunk ผมมีแค่ สาม คู่นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นคู่สุดท้ายที่ผมมี อันนี้ผมได้จากเว็บ Nike นะครับ ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ปลายปี สองพันสิบเก้า นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือ Nike Dunk ปกติเลยนะครับ แต่ว่าเป็นการ collab ระหว่าง Off-White กับ Nike นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ มันจะเป็นหนังหมดเลยนะครับ ซึ่งผมก็ได้รีวิวคู่นี้ไปแล้วนะครับ สามารถที่จะไปติดตามชมกันได้เลยนะครับ ว่าคู่นี้เป็นยังไง คู่นี้ครับ คอลเลกชันที่ออกมาของเขาครับ ก็จะมี สาม สีเหมือนกันนะครับ ก็จะมีเขียวขาว น้ำเงินเหลืองนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับแดงเทา ซึ่งผมได้แดงเทามานะครับ ก็ถือว่าโชคดีเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างที่สวยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Nike Dunk นะครับ ที่ผมมีนะครับ ซึ่งแต่ละคู่ก็ค่อนข้างที่จะเป็นรุ่นที่แตกต่างกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอส บี Dunk ปกตินะครับ แล้วก็ Rubber Dunk นะครับ เพื่อนๆคิดว่าคู่ไหนสวยนะครับ ก็สามารถที่จะแชร์คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ และเดี๋ยวรีวิวแยกคู่นะครับ โปรดติดตามได้เลยนะครับ เดี๋ยวว่างๆผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับ ว่าแต่ละคู่ detail เป็นไงบ้าง ซึ่งคู่สีแดงก็ได้รีวิวไปแล้วนะครับ สามารถไปติดตามได้เลยสำหรับคลิปนี้ครับก็ประมาณนี้ครับ ฝากทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้านะครับ จะมีคลิปอะไรออกใหม่ๆออกมานะครับ โปรดติดตามได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ลากันไปก่อนครับ เย้